อ่า เออ
นะ
แล้ว
ซีเคไปดูในละครครับ
อ่าเอาไปละครกำลังร้อนแรงมากสำหรับเรื่องนี้อ่ะเอา
ครับผม อาติดโอ้ย อาติดไมค์เสร็จเรียบร้อยครับผม
เป็นไงบ้างกับละครตอนนี้ที่แบบกำลัง on air ที่คือร้อนแรงมากกระแสก็คือมาดีมาก
ก็สนุกมากครับแล้วก็นั่งดูเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าชอบเรารู้สึกว่าทุกคนเต็มที่กับงานมากคือแบบ มันเหมือนได้เทพเจ้ามารวมกัน หมายถึงว่าแบบทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเราทำงานกันแบบเต็มที่เราเลยรู้สึกว่า
หลังเออ
พอผลงานมันออกมาแล้ว มันหายเหนื่อย
อืม
แล้วกระแสผมว่า feedback จากคนดูก็ดีครับ
อืมแสดงว่าระหว่างทางการทำงานนี่ทุกคนคือแบบว่าจริงจังซีเรียสกับมันมาก
คือเวลาทำงานทุกคนจริงจังมากแต่ว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่ในซีนทุกคนก็คือ ติดเล่นมาก
เออ
เพราะว่าละครมันเครียด
เออ
ละครมันเครียดมากครับ
แล้วที่พอมันต้องปะทะกันเยอะมากนะในที่ดูมาในแต่ละฉากแต่ละตอนเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่ว่าจะเป็น แม่กับลูก
เออ
พ่อกับลูกหรือว่านางเอกกับพระเอกก็คือ
เออ
ทะเลาะกันตลอดเวลา
เออ
แต่ว่าคือเบื้องหลังจริงๆก็คือทุกคนเป็นคนที่ ตลก
เออพอในฉากพอสาดมันต้องสาดไฟใส่ถึงขนาดนั้นนะเป็นไงบ้างคือเรื่องการทำงาน
เบื้องหลังใช่ไหมเบื้องหลัง
เออเบื้องหลัง
คือเบื้องหลังเพราะมันเหมือนเบื้องหน้ามันเหนื่อยมากอะเบื้องหลังทุกคนก็จะเล่นตลอดเวลา คือถ้ายังไม่5 4 3 2ทุกคนก็จะคุยเล่นตลอดเวลา
เออ พอ in character ปุ๊บก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย
พอ5 4 3 2แล้วก็เข้าหันมาเล่นหันเข้ามาทำงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ พอกระแสตอบรับออกมาดีขนาดนี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างคุณ
ดีใจมากครับดีใจมากเมื่อกี้ยังคุยกับ
เออ
นางเอกอยู่เลย
เออ มีเออ
ก็คือแบบ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผลงานที่เราทุกคนตั้งใจทำออกมาครับมันออกมาดีมากเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
มันหายเหนื่อยอ่ะ
เอออันนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างมีนกับ
ใช่ครับเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกระหว่างผมกับมิน
มีนใช่ไหมฮะ อืมพอเป็นอย่างนี้พอกระแสออกมาดีขนาดนี้เราแบบเออภูมิใจกับมันขนาดไหนสองคน
ภูมิใจครับภูมิใจที่แบบ ภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้
อืม
ผมรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่า เพราะว่า พระเอกนางเอกแต่มันยังมีหลายๆคนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเรื่องไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจพี่ชายวิรนันท์พี่ ท็อปชนนนาน่ารวมถึง เพลงขวัญแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะมากรวมถึงผู้กำกับคนเขียนบท
อืม
รวมถึงพี่ปุ้ยด้วยคือผมรู้สึกว่า ถ้าเราขาดคนใดคนหนึ่งไปละครมันจะคงจะไม่ได้เป็นรสชาติแบบนี้
เออทุกคนลุ้นว่า EP ต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่แล้วมันจะลุ้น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 แล้วก็สนุกขึ้นไปเรื่อยๆความสนุกของเรื่องนี้คือมันหักมุมตลอดเวลาคือเราตอนที่เราถ่ายทำอยู่แล้วเราได้บทมาอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกเลยว่า
เออทุก EP มันคาดเดาไม่ได้ไง อ่า
เราเดาแล้วว่าตอนต่อไปต้องเป็นอย่างนี้ด้วยความที่หลายๆคนทำงานมาเยอะเราก็จะเดาบทเป็นแบบนี้แต่พอบทมาจริง
เออ เอาไม่ได้จริง
เอ้า
อ่า
เอ้า
นี่ไง
อย่างนี้ตลอดเวลา
เออทุกคนคุณดูก็จะเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ย
ใช่แล้วคนดูก็จะ อย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของละครเรื่องนี้ที่คนดูจะรู้สึกว่า เราคาดเดาละครเรื่องนี้ผิดบ่อยจังเลยนะ
เออ เออ ดูแล้วก็
ตอนนี้มี2เรื่องครับก็มีเกมรักปาฏิหาริย์ที่ on air อยู่ครับแล้วก็มีแม่หยัว กำลังจะ on air แล้วเขาประกาศแล้วแม่หยัวกำลังจะมานะฮะ 24 ตุลาคมนี้นะครับ
อ๋อแม่เออใช่แม่หยวกกำลังจะมา ใช่แม่หยวกกำลังจะมา
ด้านหน้าจะ
เออของฟิล์มเนี่ยคือกระแสแรงเรื่องเลยนะ คือ เออ เออคือเราไม่ห่างจาก
จะได้มีเงินมาซื้อของเล่นอีกครับ
<laughs> คือเราไม่ห่างจากหน้าจอเลยนะฟิล์มจริง
ที่ผมห่างไปตั้งเท่าไหร่เพิ่งจะได้กลับมาเอง
ๆนี่กันนะ
เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะมากกว่าจริงๆจริงๆเกมรักถ่ายไปตั้งแต่ต้นปีแม่หยวกเพิ่งมาได้ถ่ายกลางปีเองครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นจังหวะที่ทางผู้ใหญ่เขามีข้อตกลง
แต่พอมันมาออกอากาศอาจจะมีช่วงที่ทับซ้อนกันอยู่
กัน ก็อาจจะมีครับ
พอเป็นอย่างนั้นเรากังวลไหมอ่ะอีกเรื่องอีกวันหนึ่งก็เราอีกวันหนึ่งก็เรามันทับซ้อนกันอีก
ผมว่าปล่อยให้คนดูเลือกเองแล้วกันว่าชอบ
ความ ใจ
character แบบไหนแล้วก็ชอบ
อ่า
รสชาติละครแบบไหนเพราะผมว่าเราคงไปแบบ ไปนั่งกังวลอย่างเดียวแล้วมันคงไม่ช่วยอะไรอ่ะแต่ว่าผมเอาเป็นว่า
อ่า
เป็นกำลังใจให้กับละครทั้งสองเรื่องเลยดีกว่าให้ มีคนดูชอบเยอะ
เออ กันนะ
ๆก็น่าจะ4วัน
วันเออคุณกี่วัน
แต่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแหละมันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นเพราะว่าเกมรักก็
อืม มันไม่กี่ปีเรื่องเกมรักอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กันไม่รู้ว่ากี่ปีพี่ก็
10 เท่าไหร่นะฮะ16 EP มั้งครับไม่แน่ใจ
เออเออ
เรื่องของได้ครบยัง
ยังจบ
ได้ไม่ผอมผอม
ฮะ
ไม่ผอมมาร่างทองของเธอ
ไม่ผอมแล้วนี่อ้วนแล้ว
เออนี่วันแล้วเหรอ
อ้วนขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
มีซิกแพคไหมเรามีซิกแพคไหม
ร่างทองมาแล้วไงร่างทองยังดูเหมือนเดิมป่ะ
ละ ล้างทอง
ร่างทอง
ทองน้อยลงนิดนึง
เออเป็นเพราะ
ตอนแรกเป็น 99.99 ตอนนี้ก็น่าเหลือสักประมาณ90แล้วกัน
อ่า อ่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรอ่า
ก็ เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ควรให้รางวัลตัวเองในการกินบ้าง
อ่า อ่ายากไหมตีฟิล์มในการ maintain ตัวร่างทองเอาไว้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้าง
ตอน maintain ผมว่าผมชินแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นครับหมายถึงว่าเราสามารถออกไปกินข้าวกับเพื่อนได้ออกไป hang out กับเพื่อนได้แล้วก็ผมสามารถไปนั่งกินข้าวตามที่ต่างๆกับเพื่อนๆได้แล้วสามารถกินพิซซ่ากินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่ผม diet ที่ผ่านมาคือเราจะเตรียมกับข้าว
ข้างหน้า
สามมื้อไว้สามมื้อออกจากบ้านตลอดเวลาคือกินแค่ข้าวตัวเอง
คือมีวินัยขนาดนั้นเลยต้องกินแบบของตัวเองเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้คือใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นใช่เพราะว่าก่อนมางานก็ยังไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
เออ
แต่ความตั้งใจนี้ก็ยังคงไว้บ้างถูกไหมคะ
เรื่อง
คงไว้เยอะครับตั้งใจว่าคงไว้เยอะก็เราจะมันจะเหมือนมีน้ำหนักที่มีตัวเลขที่มันอยู่ในใจมีรูปร่างที่อยู่ในใจว่าอันเนี้ย
อืม
คือปล่อยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าปล่อยไปไกลกว่านี้แล้วกู้กลับมาจะใช้เวลานานมากจะเหนื่อยมากแต่ว่าถ้าจากจุดนี้กลับไปจุดนั้น
อ่า
จุดที่มันพีคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบนิดเดียวแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องเหนื่อยมาก
อ่า
ผมก็จะกลับมาคุมอาหารแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยตัวเองกินแบบไหนแล้วเอฟเฟกต์กับร่างกายตัวเองแบบไหน
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ก็ยังรักษาผมไว้ดูได้อยู่
ได้ประมาณได้เกือบทั้งหมดครับแต่ก็ยังไม่100%
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนใหม่หมดไหมพี่ในตู้ต้องยกเปลี่ยนเป็นยกรถใหม่
ก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนครับเพราะว่าใส่ไม่ได้หลุดตูดหมดแล้ว
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
ติ ดส่วนที่เปลี่ยนเยอะที่สุดคือกางเกงเพราะว่าเอวมันหายไปเยอะมากครับ
เออ อ่า
หมายถึงว่า
โอเคหรือยัง พอใจ
เอาเราหรือยัง
แล้ว
จริงๆ ผมว่า ก็เป็น body ที่อาจจะไม่ได้พอใจมากแต่ว่าก็เป็น body ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขกับทุกๆด้านมากที่สุดดีกว่าเพราะว่าเราได้กินขนมได้กินอะไรในทุกๆวันเพราะว่าช่วงนั้นก็คือผมไม่กินอะไรเลยหมายถึงว่าไม่กินอะไรที่อยู่
ที่นอกเหนือ
นอกเหนือจากตาราง
อ่า
ใช่ครับ
เราอดทนทำมาถึงได้ขนาดนี้แล้วมันมีโปรเจกต์อื่นที่จะใช้มันอีกไหมครับเพราะยังไงมันก็ได้ร่างทองมาขนาดนี้แล้ว
ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันหายไปแล้วต่อให้ไม่มีโปรเจกต์ก็อยากให้มันอยู่ อาจจะไม่ได้แบบเท่าตอนแบบดีที่สุดแต่ว่าก็ ขอให้มัน ถอดเสื้อมาแล้วไม่อายใครล่ะ
แต่แสดงว่าบทไหนที่จะต้องรับเป็นคนอ้วนรับไม่ได้แล้วสิต่อจากเนี้ย
ไม่อายแล้ว
ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ บทแบบนี้ติดต่อเข้ามาถ้ามีบทแบบนี้ติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาก่อนขออ่านบทก่อนละกันถ้ามันน่าสนใจเราก็ยอมอ้วนเราก็ยอมอ้วนได้เพราะว่าเราก็รู้วิธีเอาลงแล้ว
เออว่า อ่า โอเคขอบคุณค่ะธน
โอเค ขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณคร
ภัทร
อินัเสิร์ตถ่ายรูป
บ เสียตังค์ยัง
แล้วเขาจะเคลียร์
ซื้อกันบ้างไหมเนี่ย
เขาไม่ขาย
เขาจะเคลียร์ของแล้ว
เออว้าว
อยากซื้อจะแย่อยู่แล้ว
อยากได้ตัวไหน ใคร
เฟรมเอากล้องนี้ก่อน
อยากได้หลายตัวมากแต่เขาไม่มีซื้อ
ภาพนิ่งหล่อๆภาพนิ่งภาพนิ่ง อ่า โอเคอ่ะไปเลย เอาไปจุ่มมาแล้วเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวได้ทุกกล้องนะจ๊ะได้ทุกกล้อง
เออใจเย็นไง
เขาไปเอากล่องจุ่มมาแล้วเธอเห็นไหม
ตายกูไม่เรียกมาถ่ายเลยเดี๋ยวรอตรงนี้
โอเค เร็วๆจะกล้า กลับมาแล้วเร็ว เฟรมกล้องนี้ เธอมีไหมสรุปอ่ะซิกแพคอ่ะหรือแปดแพ็คฟิล์ม ครบแล้วเขาไม่มีแล้ว เขาจะเคลียร์ที่แล้ว โอเคเลยทุกคนเราเคลียร์ที่
เออใช่มันเป็นเรื่องดีๆไง
เคลียร์ที่ปาร์ตี้แล้ว
เดี๋ยวสิ ธนภัทรถ่ายรูปก่อน